สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สู้ผู้สู้คนเป็นจังไดโศกลาบบ่พยาผาน
หืม
มานบ่มื้อคืน
ไหวธรรมดา
มาเต็มเต็มอายุน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเมื่อวานเฮาเว้าคลิปไปเพคำผานมีเลขหลุดออกมาแม่นบ่
อืม อืม
เลขอิหยังก็ที่เอ่อเพิ่นขอพอแหม
อ่าของเงินพอสามพันสี่สิบ
อ่าสาม
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง
อ๋อ สามพันสี่สิบ หนึ่งแปดศูนย์อืมสามพันสี่สิบ
อืม
หนึ่งแปดศูนย์แต่ว่าบ่ทันได้ออกแม่นบ่แต่ว่าบัดที่นี้พอกันใช้เพิ่นถามแม่นบ่ล่ะมือที่อยู่ขอนแก่นนั่นแหม
อืม อ่ามาอยู่หอศิลป์หอศิลป์
เอ่อ อยู่หอศิลป์มขอนแก่นแม่นบ่อันอายุเท่าใดว่าสิให้ลูกหลุดลูกเพิ่นบ่หลุดอายุสิบเก้าปีแล้วก็ร้องเพลงต่อแม่นบ่ปีหน้าอายุเท่าใดยี่สิบปีปรากฏว่าพี่น้อง
อืม อืม
หลายๆคน ตั้งเป้าว่าวันที่สิบหกพยาผาน
อืม
วันที่สิบหกจังหวะกันจังซี่แหมแต่บัดที่นี่พยาผานคือคนสิออกลูกนี่แหม
ครับ เป็นอย่าง
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
อืม
ห้ามไว้ก็บ่อยู่มื้อคืนนี่พี่น้องโอ้ยข่อยอ่อนซ้อน
เป็นอย่างน้อย
เต็มเต็มเลย
เพี้ยนบ้าน
เพื่อนบ้านมื้อวานนี่วันจันทร์เนาะ
อืม
ข่อยลืมพยาผาน
เออ
ข่อยลืมว่าวันจันทร์เพิ่นมีไปเที่ยวลาวเพิ่นทัวร์ลาวเมื่อวานนี่
อืม
อืม
ไปเวียงจันทน์
ไปเวียงจันทน์แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าได้อยู่จังซี่แหมเพราะว่าอีหยังตั้งเป้าว่าวันที่สิบหกจังสิว่ากันเพราะว่าก่อนหน้านี้พยาผานไปแล้วรอบนึงเด้อายุน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่
ได้อยู่ ช่วงปิดฤดูกาลเนาะ
เอ่อบ่ทันปิดฤดูกาลหลังปิดฤดูกาลนี่แหมอ่ะเพิ่งเพิ่ง
รู้สึกว่า เออเออวันวันที่ไว้ๆนั่นตี
ไว้ๆนั่นเฮาเฮาได้เว้าคลิปไปอยู่
อืม อืม
แม่นบ่
อ่า
ออกไปแล้วสองรอบแล้วอายุน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนบอกโอ้ยเทพีแห่งโชคลาภอีหลี
อันนั้นอันนั้นไทยอันนั้นไทย
อันนั้นไทยแม่นบ่
งวดว่าหันนี่ละเออ
เอาไทยก็ไปแล้ว
ไทยไปแล้วว่าหันนี่
ลาวก็มาแล้วแต่ว่าก็บ่แน่ก็อาจสิมาอีกเด้เด้พยาผาน
แม่น อืม
ข่อยออนซ่อนข่อยออนซ่อนบางคนก็เห็นคอมเมนต์เข้ามาเนาะบางคนก็อีหยังก็หนึ่งสี่เก้าจังซี่ก็มีพยาผานคือว่าจับเลขที่ว่าน้องหลุดออกมาจังซี่แหมกับอายุของน้องมาใส่กันจังซี่นะ
เออ อืม
อืมบางคนเพิ่นก็คำนวณอันนั้นอันนี้เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ไปแล้วพี่น้องเต็มๆเลยบางคนก็ได้น้อยบางคนก็ได้หลายจังซี่ล่ะบางคนก็ถามวันที่สิบหกแต่ว่าจังใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะยินดีด้วยสำหรับผู้ใดที่เพิ่นได้โชคได้ลาภนำลูกนำเต้าว่าซั่นเถาะบางคนบอกว่าโอ้ได้แล้วให้ผ่านสิไปอุดหนุนหนังค่ายอ้อบัดที่นี่แม่นบ่ว่าว่าบางคนบอกว่าสิไปเบิ่งไม่ต่ำกว่าสามรอบก็มี
เออ อืม ว่า โอ้โห อืม
อ่ะเป็นจังไดพะยาผาน
เทพีแห่งโชคลาภอีหลี
เจ้าได้ได้บ่หรือบ่ได้
หึ
เจ้าได้บ่
ข่อยบ่ได้
บ่ได้ <laughs> รอวันที่สิบหก
<laughs> อืม
รอรอวันที่สิบหก
ข่อยทาเอาวันเกิดน้องเลย
ฮะ
สิบสามเลยข่อย
แม่นบ่
อืม
ยังคิดต่ออีกอยู่แม่นบ่
คิดต่อ
บ่ทันได้หมด
แมน
บ่ทันได้หมดซ้ำนี่
อืม
อ่ะก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดได้โชคได้ลาภเมื่อวานนี้
อืม
เรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จังไดพญาผาน
ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภเทพีโชคลาภ
เกือบทุกปีเด้ถ้าสิบอกไปแล้วทุกปีเด้ ช่วงวันเกิดน้องนี่ทุกปี ปีที่แล้วยังจำได้พี่น้องสิบแปด
อืม
เออช่วงนี้ละ ช่วงวันเกิดน้องนี่ละสิบแปดอายุน้องปีที่แล้วนี่สิบแปดปีเนาะ
อืม อืม อืม
เออเต็มเต็มคือกัน
อืม
เออ ปีฝากกันไปสิบเจ็ด
แม่นบ่
แมน
บ่เจ้าคือจำแม่นทำไมผาน
โอ้ยข่อยจำแม่นตะเนาะเออ แล้วแล้วก็เป็นช่วงเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
อืมตัวเลขไหนที่ว่ากันว่าอยู่รอบตัวน้องมักสิให้โชคให้ลาภ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับคือบ่ต้องบอก พี่น้องนี่คือคือจัดอยู่แล้วนะเพราะว่าปกติอยู่แล้ว
อืม
เป็นปกติบ่ว่าสิเป็นเลขทะเบียนรถน้องจังซี่เห็นบ่เทั้งแดงเทั้งขาวเป็นบ่เออบัดที่นี่ก็น้องขึ้นรถคันนั้นน้องเจิมรถคันนี้
อืม อืม เออ
เออแต่ใดเท่าใด
อืม
แล้วก็มักสิออกฮะนี่ออกได้ออกดีฮะนี่
อืม อ้าว
จนหลายๆคนบอกว่า
ว่า
ถ้ามีตัวเลขน้องอุ๋งอิ๋งหลุดมาบอกแน่เด้อ
บอกในเด้อหมู่ไทบ้านนี่
เฉพาะเขาได้มาอัดคลิปอัดอย่างนี้ล่ะเพราะว่าบอก ทุกคนมันบอกบ่ไหว
เอาบ่บ่แม่นอันนี้เด้อพญาผานคือจังพญาผานไปตลาดตะเลจังซี่แม่นบ่
หึ อืม
พญาผานงวดนี้ลูกสาวหลุดอีหยังออกมาบ่หลุดเด้แม่นบ่ล่ะหลายๆคนก็ตั้งความหวังว่าซั่นเถาะเพราะว่าอีหยังปปกติก็สรรหาอยู่แล้วจังซี่นะปกติก็สรรหาอยู่แล้วบัดทีนี้แฮงว่าถ้าเป็นตัวเลขอีหยังที่ลูกสาวหลุดออกมาจังซี่แฮงบัดทีนี้
อืม อืมอืมอืม เอาผู้ขนาดผู้บ่เคยซื้อก็ยังซื้อเนาะ
เออ
เออแม่พญาผานพี่น้อง
อืม
เออแล้วบ่ใครซื้อเด้แต่ว่าหันนี่เราว่าวันเกิดอ่าลูกสาววันเกิดอุ๋งอิ๋งเราก็เลยจัดจักหน่อย
แต่ว่าปะ เออ อืม
ก็ได้
แต่ว่าตกมาปีนี้แม่เฒ่าพญาผานหมานหลายหลายงวดแล้วเด้
อืม
แม่นบ่ถูกรัวๆอืมถูก
แม่น
ถูกแล้วแต่ว่าก็บ่เฟียดดอกเงินล้านนั้น <laughs> เราก็เก็บเข้ามาไว้ดีๆดอก เอาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนอกจากสิมอบความม่วนความซื่นความสุขบนเวทีแล้วพญาผาน
ครับ
ข้างล่างจังซี่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังได้โชคได้ลาภแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดไปเบิ่งน้องอ่าเวลาน้องขึ้นทำการแสดงอีหยังสิเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปขอพญาผาน
อืม อืม
อย่าไปขอก็คือขอก็บ่ได้แล้วก็มันเฮ็ดให้จังไดล่ะ
ขอกลับมาได้
ภาพลักษณ์ของน้องมัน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 
มันเสียไป
อ่ามันเสียไปจังซี่เนาะก็คือรอนี่ล่ะ
อืม
รอ
หลุดมาโลด
รอหลุดออกมาเบิ่งจากคลิปอันนั้นอันนี้เอาอย่าไปถามว่าซั่นเถาะนี่ล่ะคือเพิ่นว่าพยายามไปหา
อืม
อันนั้นพระหรือว่าไปหาอิหยังอย่าไปขอโชคขอลาภนำเพิ่น
อืม
ถ้าสังเกตเอาอันใดที่เพิ่นหลุดออกมาจังซี่พญาผาน
อืม
อย่าไปขอแฮงขอแฮงบ่ได้
ว่าเจ้าไปวัดข่อยขอข่อยขอข่อยได้อยู่เด้
แฮงอยากแฮงบ่ได้ ได้หยัง
ฮะ
ได้ได้ได้โชคนี่
โอ้ยก็จักสิโศกเฮ้ยหยังล่ะเนาะ
จังใด
เอามื้อนั้นเพิ่นว่าเนาะผู้ใดก็ว่าอันอาจารย์นี่เพิ่นอัน
เออ อืม
ขังเพิ่นขังได้ข่อยก็ไปคือหมู่นี่แหละ
อืม
เออ ไปนี่ข่อยบัดอัน อันถวายอิหยังแล้วแล้วข่อยก็เลยขอเพิ่น
อืม อืม
โอ้ย สาธุโอ้สันดอกอัน
อืม
อันหลวงพ่อสันดอกขอโศกขอลาภเนี่ยเปียงสันน่ะห้อยสิเอาหยังล่ะพะนะเพิ่นว่าเด้
อืม อืมเออ
เออข่อยก็เลยว่าขอสามตัวได้บ่พะนะ
โอ้สามตัวเลย
เพิ่นให้สามตัวเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
แดงจึงครึ่ง
โอ้ยหมาน้อยน้อย
มา
เว้าก็เลยว่าโอ๊ยขันจังซี่บ่เอาก็ได้หลวงพ่อซั่นดอก
เอาฮอดหกตัวก็ยังได้แม่นบ่
เออคนเอาไปปล่อยหลายกับหมู่ปล่อยหมาอยู่วัดนี่ก็เศร้าเด้ออีหลีเป็นภาระแต่แต่เจ้าของก็ยังเลี้ยงบ่ได้เอาจังได๋คือจังได๋สิเอาไปปล่อยไว้วัดไว้ว่าหวาพากันให้มีแต่พาเฒ่าๆบัดที่นี่เออ
เออเดี๋ยวนี้กะเดี๋ยวนี้กลายเป็นภาระพยาผาน
อืม
มาอยู่วัด
เดี๋ยวนี้หมาอยู่วัดก็มันข่อยนี่เกียเขาเนาะ เป็นภาระเพิ่นบ่แม่นหยังดอกแต่แต่เจ้าของก็ยังเลี้ยงบ่ได้
อืม
เออบัดผู้ใดก็เอาไปถิ่มตั้งแต่วัดเอาไปถิ่มตั้งแต่วัดคิดว่าจังไดว่าคิดว่าวัดสิมีข้าวกินสิข้าวกินแนวกินหลายจังซี่ติ เออบ่แม่นเด้เออเพราะว่าของเก่าอยู่หั่นก็หลายแล้วเพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้บางวัดนี่เป็นร้อย
อืม อืม
อืม แต่ว่าเพิ่นก็มีความปราณีนั่นแหละว่าเพิ่นก็เลี้ยงไว้อยู่แต่ว่าก็
มันก็เลี้ยงไว้อยู่
ถ้าสิเอามาตืมใหม่นั่นเศร้าสาบัดยามมันออกคักๆนั่นนะบัดตอนซื้อมาเลี้ยงนั่นน่ะบ่คิดเด้เออ
เออ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ปฏิเสธก็ปล่อยเอาปล่อยเอาติผู้นั้น
บ่เป็นว่าบ่ปฏิเสธ
อืม
อันเอาใส่สอบปุ๋ยไป แก้ไปเด็กๆกันนั่นน่ะไปเปิดปากสอบทิ่มไว้
เออ เออ
เออยามมื้อเช้ามาอิงอิงอิงเพิ่นก็ได้เลี้ยงเอาเห็นบ่ครับเออ ห้างเทียเพิ่นบ่เห็นนั่นเทียก็ตายไปโอ้ยเป็นบาปเป็นกรรม
อืม
บัดตอนเจ้าของเอามาเลี้ยงตัวน้อยๆงามตาหักหลายอุ้มอาบน้ำให้ตัดขนเออคามัด
อืม อืม อืม
เพราะมันใหญ่มาเฒ่ามาบัดที่นี่อืมเห็นมันบ่มีคุณค่าบางคนก็ปล่อยปละละเลยปล่อยถิ่มปล่อยทุมไปกลายเป็นภาระสังคมซะตัว
เอา เอา
เนาะอืมแต่ว่ามื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วดิ
จังซั่น มื้อนี้วันที่สิบห้าใกล้แล้วเด้นางคายออก
อืม มื้ออื่นสิบหก
อืม
พี่น้อง
เอามื้ออื่นสิบหก
แนวทางแนวทางคอยมาให้เนี่ย
นั่นล่ะมื้อวานโจอัดคลิปจะว่าวันที่สิบหกแม่นบ่พะยะผาน
อืม
อืมวันที่สิบหกคนก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใดคนก็สิบ่คิด คิดบ่ฮอดจังซี่แหมบางคนลืมเด้
อืม อืม
บางคนลืมมื้อวานวันจันทร์เนาะลงมือลงเว้นทางแต่วันที่สิบหกคือจังเฮานี่แหละโอ้ข้อยเสียดายข้อยเข้าไปเบิ่งผู้นั้นก็ได้น้อยผู้นี้ก็ได้หลายจังซี่แหม
อืม
ห้าบาทสิบบาทจังซี่แหมพะยะผาน
อืม
ได้เท่าใดก็ดีหมดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ่อนซ้อน
อืมเอาเอาเอามาให้แนวทางซะก่อนจังหน่อย
แนวทางหยังอีก
แนวทางมื้ออื่นนี่แหละ
ทางไปใส่ละบัด
อาจารย์ผานอาจารย์ผาน
อาจารย์ฐานอีกแล้ว
ห้า
นั่น
ห้ากับหก
โอ้ยเนาะอ่อนซ้อนอาจารย์
มาตัวหนึ่งแท้ๆอีหลี
โอ้
ข่อยบ่ตัว
ย
อืมอ่ะจังสั่นละน้อยข่อยอันนี้ก็เฮ็ดแนวกินไปจังหันพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องมีอันแก้วต่อ
เอาจังซั่นล่ะ เฮ็ดแนวกิน
เออ
แกงสายบัว
ตำต่อตำป่นต่อ ครับแกงสายบัวไส้กบย่างพี่น้องเออแนวกินอีสานบ้านเฮาแล้วก็สิมีย่างลิ้น อืมเพิ่นว่าท่านลิ้นให้เว้าเก่งเว้าคล่องเว้าเมินเว้าบ่ผิดหูไผก็เลยสิท่านลิ้น เออย่างลิ้น
ย่างลิ้น
อ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็จากลาลาจากพี่น้องไป อ่าวันที่สิบหกที่สิบห้านี่ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับสายมาลองมาล่ำซุปผู้สุขคนโชคดีโชคหมานกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ